หลังจากที่เราได้อะไรนะปล่อยตัว Reaction Pilot ของซีรีส์เจฟไป Happy Ending เนาะทุกคนก็
เอาไม่ใช่อูจูเหรอ
Happy Ending แล้วก็มีคนเรียกร้องว่าเออเอาซีรีส์ของพี่ไม้ด้วยที่พี่ไม้เป็นแบบผู้จัดผู้เป็นโปรดิวเซอร์เออคือเรื่องของของอันที่เจฟเป็นโปรดิวเซอร์พี่ไม้ก็เล่นและอันนี้คือเรื่องที่พี่ไม้เป็นโปรดิวเซอร์เจฟก็เล่น
โอเค อือฮึ อือฮึ
<laughs> คือเขาแบบผัดผัดกันอะไรอย่างนี้
อ๋อ เขาไปดิวกันหลังแบบว่าระหว่างที่
อัน
mentor พักในรายการ Survivor นะเขาบอกพี่ไม้มาเล่นให้ผมบ้างดิ แลกกันงั้นเดี๋ยวเจฟมาแล้วกันนะ โอเคโอเคโอเค
เอออันนี้ก็คอน
อยากมี
connection กับใคร
ไม่มี connection แบบเนี้ยแบบว่าเออมึงมาเล่นให้กูบ้างดิเอองั้นพี่ก็มาเล่นให้ผมบ้างดิ
อ่ะโอเคงั้นวันนี้เราก็จะมาดู Pilot Vamp the Series กันนะคะก็คือเท่าที่รู้อ่ะมี ไมค์เจฟแล้วก็เบกกี้ที่เล่นแต่มีนักแสดงคนอื่นอีกคือตัวเราอ่ะยังไม่ได้ไปดูแบบงานแถลงข่าวอะไรเงี้ยก็เลยแบบยังไม่รู้รายละเอียดอันนี้คือดูแบบไม่รู้อะไรเลยนะ ไม่โหลด พี่เบิร์ด
แต่ว่าสวัสดีครับ นี่ก็ศพที่สี่ของเดือนแล้วนะครับ สภาพศพแบบนี้ต้องเป็นฝีมือพวกมันแน่นอน
ไผ่อุ้ยหล่อเอ้ยแต่
พวกแวมไพร์
อุ้ยพี่ไม้เป็นแวมไพร์
เคยมองไปรอบๆตัว แล้วเกิดคำถามไหม ว่าคนที่เราคิดว่าเรารู้จักดี อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้ ครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่ คนรัก
อุ้ยหล่อไมเบกกี้หล่อ
Yes, I'm not who you think I am.
ไว้หาย
เรื่องปกติครับ
Tonight, we drink
อุ้ยเหี้ย
for our sins. We drink for our
อุ้ยลุก
เลือดข้น เลือดข้นไปหน่อยนะ
ลุกลุกอิชิ
Let us celebrate
ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ
คนนี้ชื่ออะไรนะลืม
คนไหน มันคนนี้ไมพิรัต
ไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะลืมชื่อ
ในโลกนี้ ผู้ที่แข็งแกร่ง มักจะถูกเรียกว่านักล่า
วาย ตายสิพวกมึงไอ้ห่า
ส่วนผู้ที่อ่อนแอ ก็เป็นได้แค่เหยื่อ
อุ้ย
แต่จะเกิดอะไรขึ้น
เท่เนาะ
ถ้าเหยื่อจนตรอก ลุกขึ้นสู้
วายนะเจม
และ กำลังจะกลายเป็นผู้ที่ถูกล่า
<laughs> ตัวเล็กอ่ะ
เขายืนต่างขั้นบันไดการ
นะเจม
รู้ไหม วิธีฆ่าแวมไพร์ที่เจ็บปวดที่สุด คืออะไร
Feed them with love and then
อุ้ย โอ้ยเจาะหัวใจ อุ้ยหล่อมากเจฟหล่อมากอุ๊ย เยแค่ พี่ไม้เท่ว่ะ เอ้ยไม่ใช่พี่ไม้นี่ ใช่ปะคือมองไม่เห็นนะตอนเนี้ย คือจอมองไม่เห็น
เป็นโจโจ stand-in อยู่
เบกกี้ไหม อุ้ย เบกกี้ตายเหรอ คนนั้นชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนนิ้งเอ
นิ้งชัญญาอ่ะ
อเออนิ้งนิ้ง ชอบพี่เจฟฉากนี้อ่ะขอดูอีกรอบ
ให้เหยื่อ จน ลุกขึ้นสู้
อยู่ไหนวะ
รู้ไหม วิธีฆ่าแวมไพร์ที่เจ็บปวดที่สุด
เฮ้ยเสียงเจฟหล่ออ่ะ
คืออะไร
Feed them with love and then
โอ้ หล่อมาก
ครับเต็มที่เลยฮะ
จะฉายเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อาจจะฉายหลังอูจูอีกก็ได้ ก็ก็เรื่องราวของตระกูลแวมไพร์เออน่าจะเป็นตระกูลแวมไพร์ที่อยู่แบบปะปนกับผู้คนแล้วก็ก็มีคนล้มตายแล้วก็เลยต้องสืบหาว่าตายจากสาเหตุใดอะไรแต่คิดว่าอาจจะมี เบื้องลึกมากกว่านี้แหละด้วยแบบชนชั้นอะไรสักอย่างเออ
อือฮึ
คือไม่คือคือคิดว่าไม่ไม่น่าแบบไม่ไม่ได้เหมือนทไวไลท์หรอกอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน Underworld มากกว่า
เออแต่มันเออมันมันมีเรื่องแบบเรื่องของชนชั้นนี่คิดว่าเขาน่าจะเล่นเรื่องชนชั้นเป็นหลักการอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ยเออแบบความอยู่รอดในโลกมนุษย์คือ
อือฮึ
คือน่าจะแบ่งทั้งแบบชนชั้นมนุษย์แล้วก็ชนชั้นแวมไพร์ที่แบบแวมไพร์ก็มีชนชั้นของมันเข้าไปอีกแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องคนรักกับ แวมไพร์ไม่แน่ใจว่าเบกกี้เป็นคนจริงๆหรือเปล่า หรือว่าอาจจะมี เขาเรียกว่าไงอ่ะสายพันธุ์สายพันธุ์แปลกประหลาดของแวมไพร์อีกขึ้นมาก็ได้
นี่ร่างจริงของแวมไพร์
เออ เออใดๆก็ตามไม่รู้เหมือนกันว่าซีรีส์จะออกมาเป็นแบบไหนเออแต่เนี้ยแหละก็มีพี่เจฟเล่นเป็น สายสืบเวอร์ <laughs> พี่ ไม่มีอะไรคืออยากขำเฉยๆแค่นั้นแหละอ่ะพี่เบิร์ด
อืม อันนี้จะเป็นซีรีส์เหรอหรือว่าเป็นอะไร
ก็น่าจะเป็นซีรีส์มัน The Series อ่ะ
ก็ ฉากแอคชั่นดูดีครับกูตรงๆสำหรับกูกูแว็บแรก Underworld เลยอะก็เลยแบบ คือเนื้อเรื่องอะอาจจะได้ refer มาจากแน่นอนอะก็คือมันอันเนี้ยไม่ได้ตั้งแง่ตั้งเขาเรียกอะไรไม่ได้ตั้งแง่หรือตั้งข้อสังเกตแต่ว่า reference อะน่าจะมาจาก Underworld เพราะว่าอ่าแน่นอนว่าหนังแวมไพร์ที่มันเกี่ยวกับชนชั้นอะมันต้องโบเรื่องนี้ขึ้นมาให้ดูเขาเรียกอะไรให้ดูเป็นภาพให้ดูเป็นภาพว่าเห็นภาพชัดเจนว่ามันจะออกมาโทนนี้ แล้วทีเนี้ยคิดว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องตระกูลอ่ะอย่างที่บอกเป็นเรื่องตระกูลอยู่แล้วเพราะว่าจะบอกว่าชนชั้นก็ไม่ใช่แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องตระกูลเนี่ยไอ้เหี้ยคินพอสตระกูลหลักตระกูลรองคิดว่าตัวไม้เนี่ยน่าจะนำแสดงในฐานะอ่าแวมไพร์ที่อยู่ในตระกูลรองเพราะว่าไม่ใช่ตัวนำตอนที่นึกออกไหม
อืม
อ่าที่ตั้งโต๊ะอ่ะ
อืม
นั่นแหละเลยคิดว่าน่าจะเขาเรียกอะไรน่าจะแบ่งฝั่งสามฝ่ายอย่างน่าจะเป็นฝั่งแวมไพร์ที่แบบว่าโดนตามล่าจากมนุษย์ขณะเดียวกันมันไอขอเดานะว่าไม้น่าจะเป็นแวมไพร์ที่ไม่เห็นด้วยกับการตามล่ามนุษย์ให้แยกเป็นสามก้อนก่อนนะ
อืม
ก้อนแรกคือแวมไพร์ที่แบบว่าอยากยิ่งใหญ่ก็คือตระกูลที่แบบว่าของลุคอิชิ
อืม ลุกเออ
อ่า น่าจะเป็นแบบว่าอยากประกาศความยิ่งใหญ่ในฐานะแวมไพร์อยากให้คิดว่าน่าจะมาแบบถ้าสมมติว่าเดาแบบ
อืม อืม
cliché หน่อยก็น่าจะอยากครอบครองโลก
อืม
แล้วทีเนี้ยก็อยากจะให้ทุกคนเป็นแวมไพร์แล้วตัวเองจะได้แบบอยู่เหนือชาวบ้านชาวช่อง
อืม
ไม้ไม่เห็นด้วยจะเป็น anti-hero ในเรื่อง ขณะเดียวกันเจฟน่าจะมาฝ่ายนักล่านักล่าแวมไพร์
อืม อืมอืม
ที่แบบประยุกต์แล้วนะ
อืม
น่าจะดีไซน์มาแบบสามกลุ่ม แล้วก็คิดว่าเจฟน่าจะอยู่กึ่งกลางในการที่แบบว่าไอ้ไม่ใช่เจฟไอ้ตัวไม้พี่ไม้น่าจะอยู่กึ่งกลางของนี้เพื่อที่แบบว่าจะหาทางลงให้ได้สวยๆก็นั่นแหละน่าจะประมาณนี้
อืม อืมก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไงสำหรับ Vamp the Series อาจจะไม่ใช่ชื่อเรื่องจริงๆด้วยซ้ำนี่คิดว่าไม่ใช่ชื่อชื่อเรื่องจริงๆหรอก ชื่อเรื่องอาจจะต้องเปลี่ยนอีกทีไม่ชัวร์เหมือนกันเออเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าใครได้ดูแบบอ่านรายละเอียดหรืออ่านข่าวอะคอมเมนต์บอกหน่อยก็ได้ว่าตอนนี้เขาถึงขั้นไหนแล้วคือเขียนบทหรือยังหรือว่าพัฒนาบทอยู่หรือว่ากำลังแบบอะไรยังไงเออก็สำหรับ Vamp the Series นะคะใครคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้มาแชร์ไอเดียกันมาแชร์ไอเดียกันบ้าง <laughs> มาแชร์ความคิดเห็นกันเออจะได้รู้ว่าแบบดูแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย